เมื่อวานนี้มีผู้ก่อเหตุใช้อาวุธปืนชิงทองรูปพรรณน้ำหนัก 47 บาทในห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีสาขาหาดใหญ่นะคะ วันนี้ตำรวจสามารถตามจับกุมได้นะคะสำหรับผู้ก่อเหตุเป็นพลทหารฐานทัพเรือสงขลาค่ะ ตำรวจชุดสืบสวนภูธรจังหวัดสงขลาและตำรวจสืบสวนภูธรภาค 9 ควบคุมตัวพลทหารอุกฤษทองสมศรีสังกัดฐานทัพเรือสงขลาเป็นลูกชายของอดีตตำรวจไปขุดทองรูปพรรณที่ฝังดินบริเวณหลังบ้านที่ตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเป็นทองรูปพรรณที่ใช้ปืนเข้าไปบุกชิงทองที่ร้านทองเยาวราชกรุงเทพบนชั้น 2 ของห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีสาขาหาดใหญ่ช่วงเย็นวานนี้ค่ะ ตำรวจเปิดเผยว่าผู้ก่อเหตุนั้นให้การรับสารภาพ ส่วนของกลางทองรูปพรรณที่ยึดมาได้ในขณะนี้ 10 เส้นจากจำนวนของกลาง 14 เส้น ของกลางที่เหลือนั้นยังอยู่ระหว่างการขยายผล ส่วนรถยนต์ที่ขับมาก่อเหตุและหลบหนีนั้นก็ทราบว่าเป็นรถที่พลทหารอุกฤษนั้นเช่ามาประมาณ 2 วัน หลังก่อเหตุแล้วก็นำไปคืนเจ้าของแล้วนะคะ ส่วนกางเกงลายพรางที่สวมก่อเหตุถูกถอดทิ้งไว้ริมถนนสายสนามบินบ้านกลาง เป็นเส้นทางเดียวกันกับบ้านพักของพลทหารอุกฤษ หลังจากสอบปากคำแล้วก็หาของกลางเพิ่มเติมเสร็จสิ้นทางตำรวจก็จะควบคุมตัวพลทหารอุกฤษไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ร้านทองบนห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีค่ะ